ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สวมบทป๋าดันซุปเปอร์บอนส่งพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี ประเดิม ONE ลุมพินี 3 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ซุปเปอร์บอนส่งเด็กในคาถาพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี จากค่ายมวยของครอบครัวลงประเดิมศึก ONE ลุมพินี 3 หวังปั้นเป็นมวยบู๊เทียบชั้นรถถัง ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 155 ปอนด์อาสาส่งประกวดนักมวยยอดฝีมือจากแดนสตอพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี จากค่ายมวยของครอบครัว พร้อมการันตีความดุเด็ดเผ็ดมัน เนื่องจากเป็นมวยสายบู๊สไตล์เดียวกับรถถังจิตเมืองนนท์ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีจะปรากฏตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 3 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ โดยจะเผชิญหน้ากับนักมวยจากแดนหมีขาว อิลยัส มูซาเอฟ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์ หากแฟนมวยได้ติดตามชีวิตของซุปเปอร์บอนมาบ้าง อาจจะพอทราบว่าเขาเติบโตมาในค่ายมวยลูกเจ้าแม่สายวารี ที่คุณพ่อของเขานายรัฐหมื่นสัง เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นในบ้านเกิดจังหวัดพัทลุง ค่ายลูกเจ้าแม่สายวารีถือเป็นแหล่งปั้นมวยไทยดาวรุ่งจากหัวเมืองใต้สู่วงการมวยไทยมากมาย ซึ่งรวมถึงพันฤทธิ์ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง และได้สมญานามว่าเป็นราชาน็อกเอาท์จากเมืองลุงฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาเพราะผลงานการขึ้นสังเวียนมวยไทยในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา พันฤทธิ์คว้าชัยด้วยการน็อกเอาท์คู่แข่งถึง 16 ครั้ง จากการลงแข่งทั้งหมด 20 ไฟต์และเคยทำสถิติปิดเกมไวไม่ครบยก 9 ไฟต์ต่อเนื่องมาแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่ซุปเปอร์บอนจะเห็นแววของรุ่นน้องรายนี้ และอาสาเป็นป๋าดันส่งขึ้นเวที ONE ลุมพินีเป็นครั้งแรกในศึกนี้ และอาจมีอนาคตไกลไปถึงรายการใหญ่ ONE แชมเปี้ยนชิพก็เป็นได้ พันฤทธิ์เป็นนักมวยที่บ้านผมเองครับ เขามาซ้อมมวยกับผมตั้งแต่เริ่มชกมวยเลย ที่ผมส่งเขาไปชกที่ ONE ลุมพินีเพราะเห็นว่าเขาเป็นมวยบู๊ดุดันสไตล์เดียวกับรถถังเลยครับ จุดแข็งของเขาคือออกหมัดได้ดี หมัดหนักครับ พันฤทธิ์จะแสดงฝีมือสมฉายาราชาน็อกเอาท์และสร้างชื่อบนเวทีลุมพินีสมกับที่เป็นเด็กปั้นอดีตแชมป์โลก ONE ซุปเปอร์บอนได้หรือไม่พบคำตอบได้ในศึก ONE ลุมพินี 3 ศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ สามารถจองบัตรได้แล้วตอนนี้ โดยคู่แรกจะเริ่มเวลา 19:30 น.และถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ตั้งแต่เวลา 20:30 น.